น่ารักครับเขาชอบ
อานุ่มฮะแนะนำตัวก่อน
ครับผม ได้เลยครับ โอเคเอยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ถามความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง มา One Bangkok
ครับวันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มา One Bangkok อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ดีใจที่วันนี้ได้มาเฉลิมฉลองเทศกาลเขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 31 ธันวาคมปี 2025 ไปพร้อมๆกับแฟนๆ One Bangkok ทุกคนด้วยครับผม
วันนี้เอาโชว์พิเศษอะไรมาเสิร์ฟให้แฟนๆบ้าง
โอ้โหวันนี้ครับจริงๆเราตั้งใจจะตามตั้งใจจะเตรียม list เพลงสนุกๆมาเจอแฟนๆทุกคนในวันนี้เลยครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ มีการเข้าไปใช้ stage หาทุกคนให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับวันนี้
อยากให้ recap 68 ปี 68 ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างแต่ละคนเลย
โหอ่ะก่อนก่อนก็ได้ครับ68เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ก็เป็นปีที่ก่อนว่ามีหลายอย่างเกิดขึ้นกับพวกเรา
ก็เยอะนะ โอเค
PROXIE นะครับ
เออ
ครับผม
นอกจากเรื่องงานแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามีโอกาสหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาก็ต้องขอบคุณทั้งทีมของพวกเราเองทั้ง PROXIE เองที่แบบว่าตั้งใจทำงานกันแล้วก็ทุก ๆ โอกาสจากผู้ใหญ่แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลย
เจอลูก
ครับผมก็นั่นแหละ ปีนี้ก็รู้สึกว่าสนุกมากๆครับเพราะว่ามีแบชอตตี้ด้วยเนี่ยครับก็แบบเราก็แบบมันกันบนเวทีมากๆครับ
ครับผมก็ตัวคิมก็สำหรับปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาครับแล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวของเราก็ยังแบบเหนียวแน่นแล้วก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เติบโตกันไปด้วยกันครับผมแล้วก็หวังว่าจะโตเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
สำหรับผมก็ดีใจมากๆครับปี 68 เป็นปีที่ได้ทำอะไรหลากหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่ามี unit เกิดขึ้นมาก็ตาม ซึ่งแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆชาวต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณทาง One Bangkok มากๆที่หลายๆเดือนที่ผ่านมาพวกเราเองก็มีโอกาสได้มาเจอชาว One Bangkok บ่อยครั้งมากๆขอบคุณทุกครั้งที่ให้โอกาสพวกเราสนุกสนานแบบนี้ก็หวังว่าปีต่อๆไปพี่ๆชาว One Bangkok จะยังรักแล้วก็เอ็นดูพวกเรา PROXIE แบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ครับผมก็คล้ายๆกับที่พี่ๆเขาบอกกันมาเลยครับก็เราได้ทำหลายอย่างมากแล้วก็ขอบคุณuser ทุกๆคนครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีที่ยังแบบว่าอยู่กับพวกเราแบบเหนียวแน่นแล้วก็คอย support เราตลอดก็เดี๋ยวรอเจออะไรใหม่ๆในปี 2026 ด้วยกันนะครับ
ครับผมก็เช่นกันครับพวกเรา PROXIE ก็มีโอกาสในหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ แล้วก็ดีใจที่พวกเรา PROXIE อยู่ด้วยกันมา หลายปีแล้ว
หลายปีใหม่แล้วหลายปีใหม่
สี่ห้าหลายปีละหลายปีหลายปีใหม่แล้วครับผมก็ดีใจมาก ๆ แล้วก็คิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อย ๆ นาน ๆ ครับผมรวมถึง USER แล้วก็ทุก ๆ คนที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE พี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสพวกเรา PROXIE ครับผมก็ดีใจมากว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็พวกเราจะโตขึ้นไปเรื่อย ๆ ในทุก ๆ ปีครับ
กับแผนปีหน้า เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของ PROXIE บ้าง
โอ้ปีจริงๆ ปีหน้าเกิดขึ้นเยอะมากครับ แน่นอนว่าซิงเกิลพวกเรา PROXIE จะเพิ่มมากขึ้นครับผม
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราสามารถ spoil ได้คือเราก็น่าจะมีส่วนร่วมกับในแต่ละโปรเจกต์แล้วก็ในแต่ละงานเพิ่มมากขึ้นแล้วกันครับ
คอนเสิร์ตใหญ่จะได้เห็น
โอ้
อ๋อแน่นอน
คอนเสิร์ตใหญ่มีอะไรใหม่ๆ แล้วก็อะไรยิ่งใหญ่รออยู่แน่นอนครับ
เออ ก็ลองรอติดตามเนาะ
มี fan con ด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวมี fan con ด้วย
การคอนต่างประเทศด้วย
จะมีแบบทัวร์ต่างประเทศไหมทัวร์หรือเอเชียทัวร์อะไรอย่างนี้
อ๋อจริงๆ
ประกาศไปแล้ว
เพิ่งประกาศ
ประกาศไปแล้วบ้างครับที่มีประกาศไปแล้วแน่ๆคือมีที่ไต้หวันครับผมแล้วก็มีที่ USA ครับผม
ก็ฝากแฟนๆติดตามผลงาน
ครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายให้อวยพรปีใหม่หน่อยเป็นไง
ได้ครับก็ Happy New Year 2026 แล้วกันนะครับผมก็สุขสันต์วันปีใหม่กับทุกคนล่วงหน้านะครับขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับขอให้ปีต่อๆไปเป็นเรื่องงามยามดีของทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะการใช้ชีวิตการทำงานการเรียนหรือว่าทำสิ่งใดๆก็ตามก็ขอให้อวยพรทุกคนแบบว่าเป็นปีที่ดีแบบว่าตลอดทั้งปีเลยแล้วก็ขอให้อุปสรรคใดๆไม่มารบกวนจิตใจทุกคนนะครับผม
ครับผม Happy New Year นะครั บ
Happy New Year นะครับ
ครับ insert กันนะเด็กๆ
ครับผม